ไม่พลาดไม่พลาด ไม้เดียวอยู่เลย ตัวเติบเลย เอฟ ซี เฮ้อ
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผม บังเอียดก็จะกลับมาล่าตัวนั้นนะครับที่มันกัดวันนั้นบังเอียดเอาไม่ได้ วันนี้บังเอียดจะมาซ้ำรอยเดิมนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับกับเหยื่อทวินตัวนี้นะครับวันนั้นบังเอียดจะใช้เหยื่อไบโอไปนะครับ กัดไม่ติดนะครับ วันนี้เราจะใช้เหยื่อทวินตัวนี้ที่ปราบมาทุกหมายต่อหมายแล้วทุกคน ว่าหมายนี้จะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe บังเอียดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าบังเอียดจะได้ไหมนะครับถ้าถ้าตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปอีกที่หนึ่งที่หลุดวันนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้จะได้ตัวไหมครับทุกคนมากดไลค์และตามรับชมเลยมา มาทุกคนมาตรงนี้กันดูนะ เพราะว่าจะมีตัวนะทุกคน โอ้นั่นไงมีตัว น่าจะวิ่งออกแล้วทุกคนเออ ใช่ออกไปทางนั้นเมื่อกี้ เดี๋ยวลองมาดูกัน เผื่อว่าจะมีตัวอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเบ็ดบังเอียดเครื่องไม่ค่อยถึงแล้วนะมันไกล แต่ก็ได้ระยะเลย ก็ไป ที่ร่มที่ร่ม อืม ไม่มีตัว มีแต่ปลาบอกว่า เงียบกริบ ได้ย้ายหมาย เงียบกริบ กัด โอ้โหเกือบโดนนก เรียบร้อยทุกคน ติดแล้ว เรียบร้อยก็จะไปแข่งต่อแข่งต่อยังไงติด เรียบร้อย ติด ยังเลยทุกคน ติดเต็มเงี้ยงเลย โอเค ไม้ขอบ หายไปเลย โอเคย้าย สั้นมาก สั้นมากทุกคนใส่ โอ้โหอยู่ข้างในทุกคน สั้นอยู่ข้างใน ไม่รู้จะออกมาไหมนะตรงนั้นนะ น่าจะมีสักตัวนะ เงียบกริบ เงียบกริบทุกคนเออ หลายไม้เหมือนกันนะ ไม่กิน ยาย หมายนี้นานแล้วนะทุกคน เงียดลองมาตีดูว่ามันจะกินไหมนะ เหยื่อบังเอียดไม่รู้ไปไหนแล้วแต่ว่านะ ให้สายอุ้ยสายให้สายแล้วก็อยู่เลยทุกคน ให้สายแล้วก็อยู่เลยทุกคนให้สายแล้วก็อยู่เลยทุกคนไม่รู้จะกินหรือเปล่า ไม่รู้จะกินหรือเปล่าเต็มปากทุกคน อือหือ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เต็มปากทุกคนกับกบตะวินนี่ ไซส์สวยทุกคนดู ไซส์เป้งทุกคน ไม้เดียว อือหือ สวยทุกคนอือหือไม่อยากจะพูด ไม้เดียวรู้เรื่อง ไม่ได้มานานเลยนะ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยทุกคนเออนี่ทุกคน จัดอีกแล้วกับทวินตัวดำนะครับ ไม่อยากจะพูดเลยไซส์นี้ก็ เกือบกิโลทุกคนดู ดูขนาดทุกคนดูขนาด เต็มปาก ไซส์สวยมาก นี่ เนี่ยให้ดูนะ อย่ากินแรงเลยทุกคนดูเต็มปาก นี่ทุกคน ไม้เดียวรู้เรื่องเลยบอกเลย นี่ นี่ ถ่ายคู่กับไอ้นู่นหน่อย กับโรคหน่อยทุกคนเออ นี่ทุกคน สวยไหมอือหือไซส์สวยมากตัวนี้ ไม้เดียวจริงๆกลับมาโป้งตึงติดเลยทุกคน แล้วก็เต็มปากกับเหยื่อทวินนะครับรุ่นตัวเก่าของในนี้คือสุดยอดจริงๆที่เงียบตกมาเงียบว่าเหยื่อนี้ดีสุดแล้วทุกคน ตอนนี้ต้องจัดแล้วทุกคนเลยโอ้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 ย โอ้โหทุกคนดูดู นี่ทุกคน เต็มปาก กับเหยื่อทวิน หัวเก่าของเร โอ้โหเงียบพัดวางอย่างนี้ทุกคนเลย นี่ทุกคน นี่ไซส์สวยมาก ยังไงจัดเซตก่อนทุกคน นี่ทุกคนสวยไหม เป็นไงครับน้องๆอยากจะพูดเลย อือหือใหญ่มากตัวนี้บอกเลยทุกคน ดูดู ใหญ่มากกดไลค์เลย แก้ว ฉะนั้นคลิปนี้ก็เงียเอาแค่ตัวเดียวพอนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวบังเอียดค่อยมาจัดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เอากลับไปก่อนเพราะว่าวังมันนิดเดียวทุกคนจะซ้ำสองรามไม้ไม่ได้นะกลัวว่าตัวอื่นมันจะตกใจ ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ก็ไม่แห้วนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบังเอียดด้วยนะครับวันนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราก็ได้ปลาช่อนมาแล้วทุกคนเราต้องให้เจ้าของบ้านนะเพราะวังนั้นเจ้าของบ้านจะถมแล้วนะแต่เจ้าของบ้านว่ายังเลยตัวเติบๆเห็นไหมในคลิปล่าสุดหลายๆคลิปที่เห็นเคยลงนะที่ไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้รอบนี้ได้ตัว วันนี้เห็นไอ้เจ้าของบ้านนะตัวนี้อ้าวกล้องหล่น บอกเลยเจ้าของบ้านว่าใช้ได้ตัวนี้สวยสวยนะทุกคนเลย มึงมาเดือมึงมาเลยนี่ อืม ตัวเติบตัวนี้ครึ่งโลพ้นแน่นอน ไปให้เจ้าของบ้านกันไปเลยทุกคนมา แก้ว